สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะ ยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ๋า ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกไปเลยเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านนี้เพิ่นบอกว่า แนวทางล่างเด้อว่าซั่น รัชนกมีโชคเพิ่นว่าเนาะจ้าพี่น้อง ล่างว่าซั่น หลัก 10 ล่าง 5 7 8 หลักหน่วยก็มี 1 3 8 ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า เพิ่นจับสองตัวมาให้เนาะจ้า 51 53 58 71 73 78 81 83 และ 88 จากแนวทางรัชนกมีโชคเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าพี่น้องจ้า ถามมาหลายเนาะจ้า งวดที่แล้วเพิ่นให้ 5 ข้างเทิงเนาะจ้าพี่น้อง งวดก่อนให้ 8 งวดที่แล้วให้ 5 ออก 59 เนาะจ้า งวดนี้รัชนกมีโชคให้มาเนาะจ้าพี่น้อง ให้มา 3 ข้างเทิงเนาะจ้าพี่น้อง ผู้ใดมีตัวดีก็จวดจาดใส่ 3 ของแนวทางรัชนกมีโชค เพิ่นให้แต่เลขวิ่งมาเนาะจ้าข้างเทิงเนาะ วิ่งตัวเดียวรัชนกมีโชค 3 ข้างเทิงเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางของแอดนาเนาะจ้า แอดนาหลุดสองงวดแล้วเนาะจ้าพี่น้องข้างล่าง มาเบิ่งงวดนี้จ้า แอดนาเพิ่นให้มาเนาะจ้า ล่างว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า 9 กับ 0 มาตัวใดตัวหนึ่งเด้อว่าซั่น จากแนวทางของแอดนาล่างเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้จับมาให้จ้าท่านแรก งวดที่แล้วให้ 2 กับ 3 ว่าซั่น เข้า 2 ล่างเนาะจ้าพี่น้อง ออก 2 ออก 92 ว่าซั่น งวดนี้ให้มา 2 กับ 3 คือเก่าเนาะจ้า เบิ่งจ้าว่าเพิ่นจะมาหยัง ฟังทางนี้ล่างว่าซั่น วิ่งตามหาความสำเร็จ งวดนี้ให้ 2 ล่างว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าให้ 5 เทิงว่าซั่นพี่น้อง พิจารณาเป็นแนวทางได้ จากแนวทางของวิ่งตามหาความสำเร็จ บนล่างเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ชุด 3 ตัวเต็มเทิงของน้าอ้วน 3 ตัวและ 2 ตัวเน้นและชุดตัด เอามาให้เรียบร้อย แคปหน้าจอตอนนี้ได้เลยจ้า เพิ่นบอกว่าชุดเต็มเนาะจ้า 473 472 871 870 984 983 682 681 เพิ่นเฮ็ดดอกจันไว้เนาะจ้า อันใดเน้นเนาะพี่น้อง แล้วก็สองตัว 73 72 71 70 871 472 681 84 83 82 และ 81 ชุดตัดเน้นๆ 781 681 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง 2 ตัวเหลือ 1771 และ 8118 จากแนวทางนาอ้วนเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้ล่างว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าจากแนวทางของหนุ่มขอนแก่นเนาะจ้า งวดที่แล้วให้ 29 92 ชุดเต็มให้ 92 แต่ว่ามาชุดเน้นเพิ่น 29 เนาะจ้าพี่น้อง งวดนี้จ้า เพิ่นให้มาเนาะจ้าพี่น้อง 80 83 85 87 89 40 43 45 47 และ 49 กัน 24 รอเพิ่นตัดอีกเทื่อหนึ่งว่าซั่นเนาะจ้า เพิ่นว่าจากแนวทางล่างหนุ่มขอนแก่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า ผู้ใดรอของแอดหนึ่งจ้า เพิ่นบอกว่างวดที่แล้วให้วิ่ง 1 หลุดว่าซั่นจ้าพี่น้อง หลุดเพราะหยัง เพราะหลุดเพิ่นบ่มา เพิ่นมาหลักร้อยเนาะจ้า เพิ่นบ่มาหลักสิบคือเพิ่นเน้นไว้ งวดนี้เพิ่นให้มามั่นใจมาชัวร์ว่าซั่น 2 หลักสิบข้างเทิง พี่น้องจ๋า เอามาจับใส่ 23 ของรัชนกมีโชคได้บ่จ้า จวดจาดฟาดบึ้มได้เลยเนาะจ้า เพิ่นให้มาวิ่ง 2 ข้างเทิงว่าซั่น ชุด 3 ตัวเพิ่นเนาะจ้าเนาะ สามตัวเพิ่นก็มี 325 425 452 เน้น 25 52 กัน 11 กับ 12 ว่าซั่น สองตัว 21 45 54 และ 55 ข้างล่างคาดว่ามี 0 กับ 9 ว่าซั่น บ่มี 0 ก็มี 9 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า เพิ่นก็ให้มา 01 09 66 68 78 91 และ 96 หลักมา 10 ล่างก็ 0 กับ 9 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง กะข้างศูนย์เพิ่น ข้างล่างเพิ่นบ่ค่อยเข้าคือข้างเทิงเนาะจ้า ข้างเทิงเพิ่นเข้าดีเนาะจ้า จากแนวทางของแอดวิภาคเข็มเพชร หรือว่าแอดหนึ่งเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า เก้าเงินเก้าทองจ้าพี่น้อง งวดที่แล้วให้วิ่ง 2 ล่างเนาะจ้าพี่น้องเนาะ 2 ล่างว่าซั่น สองตัว 92 เต็มๆ เลยเนาะจ้า แต่ว่างวดนี้เพิ่นบ่ทันมาเนาะจ้า ชุดสองตัวเพิ่นเนาะ เพิ่นบอกว่างวดนี้วิ่งล่าง 5 ว่าซั่น วิ่งบน 3 ว่าซั่น 3 เข้ากันกับรัชนกมีโชคเนาะจ้าพี่น้อง กะผู้ใดติดตามเก้าเงินเก้าทองแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยจ้า ต่อไปจ้า อันนี้หนุ่มเมืองน้ำดำเนาะจ้าพี่น้อง เลขวิ่งงวดที่แล้วหลุดเนาะจ้าพี่น้องเนาะ งวดนี้ให้ 2 กับ 5 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า กะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะ จากแนวทางเลขวิ่งข้างเทิงหนุ่มเมืองน้ำดำว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า แต่เพิ่นก็จับให้ 02 32 52 62 72 5 52 51 48 59 และ 54 พี่น้องจ๋าแคปหน้าจอไปขยายเบิ่งได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เลขล่างปู่ชัยว่าซั่น มาบนล่างว่าซั่นเนาะจ้า ตัวเดียว 3 ว่าซั่นจ้า ปู่ชัยเพิ่นว่างวดนี้ 3 มาแรง ยายไพศรีก็มัก 3 บอกแต่เมื่อวานน่ะเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า 1 กุมภาว่าซั่น กด แอดคนอีสานใต้ว่าซั่น บนล่างว่าซั่นเนาะจ้า เพิ่นว่า เพิ่นก็ให้มา 35128 ว่าซั่นจ้า เลขตารางของเพิ่นเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้แนวทางของแอดสวนแตง งวดที่แล้วแอดสวนแตงหลุดเลยบ่เอามาเทียบให้เบิ่งเนาะจ้าพี่น้อง มาเบิ่งเลยจ้า งวดนี้ 1 กุมภาว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า เพิ่นให้มา 735 275 952 ว่าซั่น 3 แล้วก็ 385 935 ว่าซั่นจ้าพี่น้อง สองตัวเพิ่นก็มี 75 73 72 25 35 85 และ 97 อ่านเนิบๆ พี่น้อง ย้านอ่านตัวเลขผิด คันยายไพศรีอ่านผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะจ้าพี่น้อง แต่คันบ่อ่านเลขผิดคือสิบ่แม่นยายไพศรีเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ของยายไพศรีก็คือต้องอ่านตัวเลขผิดเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า เซียนเก้าว่าซั่นจ้า เซียนมาตามนัดว่าซั่นเนาะจ้าเนาะ เพิ่นให้มางวดนี้ งวดที่แล้วเพิ่นก็หลุดเนาะจ้า งวดนี้ให้มา 9 ว่าซั่นจ้า มาได้ทั้งบนและล่างเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า ยอดเฮงว่าซั่นจ้า ยอดเฮงงวดที่แล้วว่าซั่น เพิ่นว่าเนาะ งวดที่แล้วบ่เข้าเนาะจ้าพี่น้อง ก็พิจารณาเป็นแนวทางหรือเป็นอันเก่าเนาะจ้าพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะจ้า 17 โอ้ งวดที่แล้วเพิ่นเข้า ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวเอามาให้เบิ่งใหม่เนาะจ้าพี่น้อง อันนี้ปิดท้ายด้วยแอดประกอบว่าซั่นจ้าพี่น้อง เพิ่นว่าอาจารย์ประกอบเนาะจ้าพี่น้อง มักก็ตามเด้อ บ่มักบ่หยัง เลขก็มีหลุดมีเข้าว่าซั่นจ้าพี่น้อง ก็ขอขอบคุณที่เพิ่นแบ่งปันข้อมูลเนาะจ้า แนวทางของอาจารย์ประกอบเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่า 164 538 142 547 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าบ่สนดับเนาะ 31 34 35 38 41 42 45 และ 48 วิ่ง 3 กับ 4 ว่าซั่น บ่สนดับเด้อว่าซั่น จากแนวทางของอาจารย์ประกอบเนาะจ้าพี่น้อง ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคนเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ยายไพศรีก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า